ล่าสุดครับอย.อนุมัติเรียบร้อยครับในการฉีดวัคซีนครับให้เด็กอายุ 5-11 ปี ก็ระดับตั้งแต่อนุบาลถึงประถมอะว่างั้นเถอะเนี่ยครอบคลุมประมาณสัก 5 ล้านคนนี่ฉีดแล้ว นะครับผู้ปกครองจะได้มั่นใจได้ ว่าเวลาลูกไปเรียนที่โรงเรียนโอกาสติดเชื้อจะได้ลดลงโอกาสที่จะอาการหนักเวลาติดเชื้อเนี่ยจะได้ลดลงด้วย วัคซีนชนิดที่อนุมัติให้ฉีดเด็กอายุ 5-11 ปีก็คือไฟเซอร์นั่นแหละท่านผู้ชมครับนี่ และที่สำคัญคือปริมาณการฉีดเขาก็บอก 10 ไมโครกรัม ซึ่งจะน้อยนะกว่าการฉีดให้กับเด็กที่อายุ 12-17 ปี 3 เท่า นั่นหมายถึงเด็กที่อายุ 12-17 เนี่ยเขาฉีด 30 ไมโครกรัม แต่พอเด็กอายุ 5-11 ปีตั้งแต่อนุบาลถึงประถมเนี่ย 10 ไมโครกรัม ฉีดเข้าที่กล้ามเนื้อ 2 เข็ม ห่างกัน 21 วัน 3 สัปดาห์นี่ แล้วเขาเตรียมวัคซีนเนี่ยไฟเซอร์เนี่ยไว้นะครับ 10 ล้านโดส เพื่อฉีดให้กับเด็กประมาณ 5 ล้านคนก็อยู่ที่ความยินยอมของผู้ปกครองและตัวน้องๆเอง ฉีดโดยสมัครใจไม่มีการบังคับ แต่อย่างไรก็ตามครับแน่นอนภาครัฐก็ย้ำเสมอว่าการฉีดหรือไม่ฉีดวัคซีนให้กับเด็ก ไม่ใช่เงื่อนไข นะฮะในการที่จะเป็นข้อห้ามให้เด็กกลับไปเรียนในห้องเรียนนะไม่ใช่ว่าอ้าวกลับมาเรียนห้องเรียนได้เฉพาะเด็กที่ฉีดวัคซีนนะคนที่ไม่ฉีดห้ามกลับมาเรียนห้องเรียนไม่ใช่